อ่าครับสวัสดีพี่ๆนานาทุกท่านวันนี้ทีมงานใหญ่ชวนจานนมสวัสดีครับ <laughs> สายภูเขาเนาะวันนี้ นี่ครับมากี่เซียนในวันนี้จาน
ผมสามเตียนครับ
สาม สองห้า แปดแปดท่านครับ
มามาถ่ายถ้วยรางวัล
มาวันนี้มีถ้วยรางวัลด้วยนะครับ ผม เอาเจ้าคิ้วขาวมา
ไล่ไล่กัน
อ่านี่นะครับ มีรางวัลเนาะ
อืม
เอาจาน อธิบายหน่อยยังไงยังไง
กติกาวันนี้ครับแต้มเยอะครับ
<laughs> เต็มเยอะ
รางวัลกระปูดก็
เออ
แต่มันเยอะกีฬานก
มี
แต้มเยอะเออ
กระปูด กระปูดใช่ไหม
รางวัลกระปูดรางวัล
กระปูดอี
ใครได้
หมู
เหลียวเยอะ
แต้มเยอะก็ได้ที่หนึ่งที่สองที่สามตามลำดับวันนี้
อ่า โอเค
สนุกสนานกันเต็มที่
เออ
ถ้าใต้แห้วหมดอ่ะ
ถ้าแห้วหมดก็
ก็นกมาจดคนคนไหนครูชาได้ที่หนึ่ง
ยก
<laughs> ใครครูช้าได้ที่หนึ่งว่างั้นในสายภูเขานะครับ
สุด
นู่น
แย่งถ้วย
ภูเขานู่นนะครับ
แล้วอาจารย์นมคนไหนครูชาได้ที่หนึ่งเนี่ย
<laughs> โอ้ยไม่มิน
ได้หมาตะกำไว้เนี่ย
อืม
นี่ครับ วันนี้แปด
เอาบอกครูก็ได้ที่หนึ่งกันแล้วนั่นแหละครูชา
คนคนละต่อใช่ไหมคนละต่อ
คนละต่อคนละต่อ
อืมถ้าสองต่อเดี๋ยวเอาอีเหลียวไม่ทันเนาะ
เดี๋ยวเสร็จอีเหลียวเบิร์ด
<laughs>
ทำไมเป็นไงก็ทำ
อ่าแปดต่อโอเคนะครับ
ทำพิธี คืออย่างนั้น
ร้อนๆชวนมาเลยเนาะจานเนาะ นี่จานชาติครับ
มามา จัน ปล่อยเราจะปล่อยตัวกันแล้ว
นู่น อ่าจะปล่อยแล้วนะครับ ปล่อยกี่โมงแปดโมงตอนนี้กี่โมงแล้ว
อืม อืม อืม
ตอนนี้แปดโมงห้านาทีแล้วนะครับ อืม
พร้อมกันแล้วก็ออกตัว
เล่นเล่นของก่อน
หมดหมดเวลากี่โมงครับจาน
เอาเราเดินไหวก็เดิน
<laughs>
ห้าโมงห้าโมงรวมตัว
เอา ห้าโมงเนาะ
สี่โมงสี่โมงครึ่ง
สี่สี่โมง
สี่โมง
สี่โมงเนาะมาต้อง
ครับ
กลับกลับกลับมาห้ามเกินสี่โมงครึ่ง
เอาโอเคห้ามเกิน
แต่แต่แต่หมายแรกเที่ยงเรามากินข้าวรวมกัน
อ่า
ผมจะกลับไปซื้อข้าว
อ่าเนาะเก็บค่าลงทะเบียนคนละเท่าไหร่นะคนละหนึ่งร้อยบาทค่าข้าวเนาะ
อืม อืม ครับ ครับ
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวรอชมรอชมว่าใครจะหมานบ้างวันนี้
อืม
นี่ครับถ้วยรางวัลนะครับ <laughs> อ่ะโอเคครับผมรอชม
จะเอาวันที่อะไร
ฮะ
ถ่ายเลย
<laughs>
หมันครับเป็นไง
หมัน
ยังไงที่หนึ่งก็เซียนแร่
<laughs> อ่านี่นะครับ
ตัวเต็งทำไมก็เซียนตัวเต็งก็พี่หนุ่ม
ตัวเต็ง อืมเราเราลองลองไปข้างหลังนู่นนะเนาะ
เรา อาศัย
เราไม่ค่อยได้ออก
ถึก
นี่ไม่ได้เอามือหนึ่งมาไม่ได้
อาศัยถึก
เออ
เอาจันเจ้ามาวันนี้เอา
ไม่ได้จันเจ้ามา
เจ้าหูมา
เอา
ตลกจะโหเดี๋ยวเปาบุญจิ้นเดี๋ยวเจอเปา
จันนม
เดี๋ยว
บุญจิ้น
แยกย้ายกันขึ้นนกเนาะวันนี้เอาโอเคครับผมรอชมรอชมใครจะหมานในเซียนเต้
หูขวาใช่ไหมอ่ะ พอแล้ว
แปดเซียนแปดต่อ
กูบ่มีแรงเดิน
อ่านี่
เมื่อคืนบ่ได้บายไปใช่หรือมาบายใช่หรือเนี่ย
อันนี้มาไกลนะครับ มาไกลยังไม่ได้กินข้าว
บายบาย
เมื่อคืนนี้บายเลยวะเซตเราแล้วถ้าบายมาแล้วขาอ่อน
อ่ะโอเคครับผม อ่าครับตอนนี้ก็ <laughs> กลับไปรวมที่รถนะครับ สิบโมงครึ่งเพราะว่า เหนียวมาก <laughs> ตาม โอ้ยดึงจนว่าเนาะพี่หนุ่มเนาะ ยอมยอมป่านี้เดี๋ยว เรารอบบ่ายเนาะมีเซียนหมาแล้วนะครับ มีเซียนเต้กับเซียนอะไรนะ
เสียงว่า
เซียนมอสนะครับ คนละแต้มแล้ว ยังไงก็ต้องมีคนได้รางวัลแล้วเนาะตอนนี้ ไอเรานี่ไม่ <laughs> เรามาสนุก โอ้ยเล่นดีทั้งคู่ของพี่หนุ่มก็เล่นดีมาก นกป่ามัน ไม่สู้นะครับ เข้ามาเทียงเคียงแล้วก็เงียบไป อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ <laughs> อู้มาไกลด้วยผมลัดป่ามา คนพี่หนุ่มกี่ไม้แล้วเนี่ย
สาม
สามผมผมก็สามเหมือนกัน ตามนกเนาะ <laughs> ตามไปมันอยู่ตรงไหนตามมันก็ตีหนีไปเลย เอาโอเคครับไม่เป็นไรมันสนุกกัน ของเล่นเนาะ <laughs> นี่ครับสายภูเขาโอ้ยเหนื่อย เป็นป่า
ขนาดเดินตรงนี้เนาะ
นี่ครับ <laughs> ตอนเรามาเราเหมือนใกล้ๆนะพอเรากลับมันก็ไกล
อืม
อย่าไปรถครับเอารอชม
โปรโมเตอร์
อาจารย์บอยว่าไง ได้กี่เส้น
ได้ขนครับขนรูปไปแล้วสองสอง
โอ้ยผมตามกันไม่
สองเส้น
สองเส้นนะ
โอ้โหไปต่อเก็บตัวเขาจะเต้บอกไม่เข้าว้า อดเลย
<laughs> อดเลยเสียงดีไหม หรือพอได้
นกป่าเสียงใหญ่ดีครับเสียงใหญ่
เสียงใหญ่
ไปได้เลย
เอาเริ่มมารวมกันแล้วนะครับสิบโมงป่านนี้ยอมยอมเหนียว <laughs> เหนียวอยู่
นกนกไม่เท่าไหร่นะ
ครับ นกไม่ค่อยคึกเนาะแต่เข้าไปเจอตัวคึกสงสัยตัวเก่งเลยแหละที่เขาได้กัน
อืม
อ่ะเดี๋ยวค่อยรอฟังนะครับ ได้แต่ขนเห็นในกลุ่มลง
อันนั้นไม่ใช่ผมผมยังไม่ลงผมยังไม่ลง
ขน อ่ะเหรอ
นี่
อ๋อเซนเต้ได้อีกเหรอ
ฮะ เหี่ยวเข้า
อ๋อมี
เซเต้ได้เหยี่ยวกับนกกับนกตัวนึง
ได้เลยไหม
แต่เฉลยก็ได้
เหยี่ยวก็ได้
เหี่ยวตี
เหยี่ยวติดไหมตีเฉยๆอ่ะเดี๋ยวเอาข้าวให้นกกินเนาะ <laughs> โอ้เหนื่อยครับเหนื่อย
เสียงใหญ่ด้วยเต้บอกพี่ผมต่อแล้วมันไม่เข้าว้า
เออ จานบอยได้แต่ขน <laughs> มันเหยียบมินมินเนาะ
เหยียบข้าง
โอ้
ผมไม่ได้พลาดตามกิ่งไงมันพลาดไม่ได้ไงสองทาง
มันพลาดยากครับต้นมะขามครับ
ก็เลยพลาดขวาง
ผมไม่ชอบต้นมะขามนะ
ใส่ยากเนาะ
อืม
แต่ผมชอบเหมือนนกมันเข้าง่าย
<laughs> ความถนัดไม่เหมือนกันนะครับ
มันขวางไงกิ่งมันไงนะขวางงี้ไง
เออ
มันบินอย่างเงี้ยปึ๊บติดเห็นแต่ขน ถ้ามันบินเข้าหน้าชานมันก็เรียบร้อยไปแล้ว
โอ้ยไปนั่งมดหามอยู่ไม้เล็กอะสามไม้แล้วเนี่ยผมกับ
ได้ยัง
ได้อะไรแล้ว <laughs> โอ้
เอาขนอะไร
แต่เมื่อวานแล้วนะ
ขน ขนนกมันติดอยู่
ผมเพิ่งหยิบออกมาเช้านี้ <laughs> เมื่อวานก็ไปตบมา
<laughs>
เอ้ยผม
โอ้ยตามเมื่อกี้ไม่เหยียบ
จะต้องปั๊บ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 วิ่งไปดูอ้าวเจ็บหายเอ้ยมีแต่ขนว่ะ
เล่นจนโอ้โห <laughs> เอาไม่เป็นไรยังยังยังไม่เวลายังไม่หมดเนาะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเอานกพักก่อนเล่นโอ้โหสามไม้แล้ว <laughs> เอา
แล้วตัวได้ยังอ่ะ
อ่าแล้วครับทีมงานหมานอีกแล้วนะครับ อ่า
อืมเออคนละแต้มแล้ว
อันนี้นะครับอ้าว
แย่งถ้วยกันแล้วเขาวเนี้ย
มาแย่งถ้วยมีคนได้ถ้วยแล้วเนาะวันนี้
เออ
อาหมานอีกแล้วนะครับสามสามแต้มแล้วนะครับ
สามคนแล้วสามคนแล้ว
เดี๋ยวผมจะแซงตอนบ่ายสองเลย
เอออาจารย์บอยบอกเอาถ้วยให้ได้นะว่างั้น
เออ
อ้าวโอเคครับ
เออเอา
<laughs> มาแล้วแต้มสามแล้วเอาโอเคนี่โอ้ยเราสามคนยังเหี้ยวอยู่เนาะ <laughs> ไม่เป็นไรมาสนุกมาสนุก
ไม่ว่ากัน เพราะว่าถ้าเป็นเนี่ยเป็นก็เบา
นี่ครับมาแล้วเซียนเต้นะครับเซียนเต้
สี่วันมันก็หายเองถ้าคนร่างกาย
กี่แต้มแล้วครับกี่แต้มแล้ว หนึ่งแต้มกี่ไม้แล้ว กี่ไม้แล้ว
ยี่สิบกว่า
ฮะ
ยี่สิบกว่าไม้
จริงอะ โอ้โห
ไข่ตัวละสิบกว่าที่ไม่เข้าย้ายย้าย
โอ้วนป่ามะขามเลยอ่ะ
<laughs> โอ้โหสุดยอดนะครับเซียนเต้ได้หนึ่งแต้มแล้วนะครับ
งานเนี้ย
มันแล้วมันแล้ว
แล้วติดแต่ขน
<laughs> เอารอดูเซียนต่อไป
ตบพลาดดี
นกตรงไหนไปใส่พะเนียดกับมารู้
อ่าเที่ยงแล้วนะครับโอ้ข้าวมาแล้วเซียนแร่หมานยังหมานแล้วเซียนแร่ของเราหมานแล้วนะครับ
เอ อ ไม่รู้คนไหนถ้าแต้มเสมอกันคนไหนครูช้าคนนั้นได้อะ
<laughs> ไหนเซียนแร่โซ่หน่อย
มาก่อนดังกว่าแล้ว
โอ้นี่เสียงไหนเสียงไหน
นั่นก็
เสียงกลางหนึ่งปุก
อืมไปได้โซนไหนนะ
คารม
ซัดไก่นี่ซัดปัก
โอ้ นี่ครับ
เฮีย
เจ้าอะไรนะหนังสติ๊กเนาะอันเดิมมันอะ
กับบุญหลาย
บุญหลายบุญหลาย โอ้ร้อนนะเซียนแร่
เบิดอันนั้นใส่ถุงมาได้แล้ว
อืมเอา ยังเหลืออีก กี่เซียนเนอะยังไม่มาเนี่ยสองสี่
โอ้ยมันต่อยนู่นน่ะ
สองสองเซียนอันนั้นได้คนละแต้มแล้วยังไม่มาเลย
มันต่อยข้างทางไม่ทราบตั้งกี่ได้อยู่วะ
โอ้เอาเอาเอา
แล้วใครว่าอยู่ตรงนั้นไอ้มอสนะ
<laughs> สองสองเซียนนั่นแหละอาจารย์
เอามันเดินอ้อมมานี่เลยเหรอกำลังมาเหรอ
โอ้ว่าเจออยู่ไม้เศร้าดำๆอยู่ข้างทาง
<laughs> อาจารย์
เอาแล้วมันมากันยังไง
อาจารย์ไม่รักกระชากเอาเหรอ
โอ้ยเมื่อกี้เลยว่าหยุดไหลจักหน่อยนะ
ขา
<laughs>
ขาขาขาดไหลอยู่
อืม
เอ๊ะผมเห็นรองเท้าบูทเขียวๆมาต่อนกผ้ม
โอ
แย่
<laughs> เฮ้ย
เป็นไงริวตันน่ะ
เดินไป
จัน
เจอไหม
ว่ายังไง
เจอริวตันไหม
เออ
เออคือไม่ตามต่อ
ผมว่าแล้วผมเห็นบูทเขียวๆแวบๆ
เดินไปเห็นแต่เศร้าดำๆอ๋อนกต่อใครวะ
<laughs>
โอ้ย
โทรมาถามผมสองรอบแล้ว
อืม
เออ
จนจนเซียนแร่โทรถามว่าเอานกหลิวมาเหรองั้น
เออ
นี่นี่นะครับคนไปตามต่อนกผมนกผมกำลังขันเอ้าว่ามันทำไมเงียบเลยผมมองไปเอาคนนึนะเลย
ถามไอ้
เอานี่ครับพักนกกันพักคนด้วยนะครับ
มีนกบ้านให้ต่อนกป่าให้ต่อไม่ต่อไปต่อนกต่อ
จะไปต่อนกต่อผมนะครับจานจาน
เดินเข้าไปอ้าวนกหลิวไอ้ใครว่าขันอยู่ทางนี้ อ้าวไปเห็นไม้เศร้าดำเดินกลับโอ้ยกูวะ
<laughs>
อ้าวไงวะ
ผมว่าแล้วเห็นรองเท้าบูทเขียวยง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 
พอเดินลัดกลับไปข้างล่างเจออีก
เจอ เอาเดี๋ยวครับมันหลายต่อกันธรรมดานะครับ
เจอกันเอง
เจอกันเองจะต่อกันเองเนาะ แต่ก็นกค่อนข้างเหนียวแต่ก็หมานแล้วสี่สี่แต้มแล้วนะครับวันนี้ ท่านละแต้มละแต้มผมยังไม่หมานเลย
ไปดูป้า
<laughs> นุ่นเซนเต้ก็หมานแล้วอ่ะ เดี๋ยวรอบบ่ายครับรอรอบบ่าย
แต่ผมไปไม่ถึง
อ่ามาแล้วอีกเซียนหนึ่งมารวมตัวกันแล้วหนึ่งแต้มเนาะนกต่อไว้ไหนพักบนต้น
อืม
เออเอาอีกเซียนหนึ่งอ่ะ <laughs> นี่ครับหมานแล้ว
หัว
อากาศร้อนด้วยนะครับวันนี้
เนาะ จานหนุ่มเด้
อืมเหลืออีกเซียนหนึ่งยังไม่มา
ยาดมค่อย เด้อค่อยบ่แบ่งยาดมเด้อ
เผลอแป๊บเดียว
มุดมา
ตาเขียวกันมาทั้งคู่เลย
อ่านี่ครับนี่ก็กินข้าวเที่ยงกันนะครับเป็นข้าวกล่องนะครับ
กูพานกกูกูพานกมึงตีกันได้ไหมเนี่ย
ง่ายสะดวกนะครับ อ่าเดี๋ยวก็เราบ่ายจะได้แยกย้ายขึ้นนกกันต่อนะครับ
ได้อยู่อยู่ในป่ามะขาม
มามามาเดี๋ยวเราไข่จันมา
พักนก กันนะครับโน่นครับ
ทางปะยางลบเด้อลบเด้อเต็ม
ไว้ตามต้นไม้อ่ะ
เอาลวดเอาลวด
เดี๋ยวรอชมผลงานรอบบ่ายครับจะมีใครได้อีก
ปวดหัวแม่ต่อตา
แม่นฟันต้นคอเท่ด้วย
นะครับ ตอนนี้ก็สี่แต้มแล้วเฉลยรวมนะครับ คนละแต้ม ส่วนผมยังไม่หมาน
โอ้ยได้ขนสามได้ขนสามเส้น
จัน จันบอยได้ขนสามเส้น
โอ้ยเขามานับเด้องั้นน่ะ
เกือบหมานเนาะ
เอานับตัวขนมานะไปเจ้าไปตรวจดีเอ็นเอดูไหม
<laughs>
ไปเก็บขนนกก็ข้างทางมาใส่ปะเนียดไว้เด้อ
จันหนุ่มก็ยัง จันชาติก็ยังเหลือ
โอ้ยวิ่ง
ยังไม่ได้สี่คนนะครับที่ยังไม่ได้
วิ่ง แนบมาได้ยินเสียงว่าเพี้ยพุบพุบวิ่งมาแล้วมาได้โมกันเราอะ
มีผมมีจานบอย จานหนุ่มแล้วก็จานชาตินะครับเอาเดี๋ยวรอชมรอบบ่ายครับผม
ไปถึงไปมองมันเนียด
บ่หาอะไรมัดเด้
โอ้ครับกำลังจะกินข้าว
ไปอ่างผมก็ออก
พะเนียดเป็นไงเส้นแรก
เฮ็ดไร
ประตู
โอ้ไปเลยนกต่อนะครับ
โอ้ยมันปีนจังอะเลาะจังบักห่านี่
ไปเปลี่ยนนกที่บ้าน
บ่แม่นดอก
โอ้ผมเห็นนะครับมันออกมากินข้าวอยู่ตรงนี้นะครับ
หายแล้ว
ผมว่านกป่าทำไม
ลวดขาด
เมื่อลมแดกเข่าลงกับกูบัดเนี่ย
เออได้แล้วครับไปแล้วตีตะไลเอาเซนเต้ไปใส่ไว้ให้เซนแรกหน่อยเผื่อนมาเนาะ
โอ้ ก็นึกว่าเมาเลย โอ้
ไปไปเนี่ยมันไปทางนู้นแล้วว่ะ
นี่นี่บินมานี่
ตีตะไลมัน
นี่
เอาเหรอนี่นี่
เอามันวกกลับมานี่เลย
เต้เต้นวนมานี่
เซนเต้ไปดิ ทางนี้กัน เอ้ย
วนมา
วนมา ผมว่านกป่ามันทำไมหางสั้น
เป็นยังไงมันไม่ได้ปิดกรง
โอ้ทำตาจะไหล
โอ้ตัวเก่งแล้วนะครับได้เฉลยตัวหนึ่งแล้วนะครับ
ประจำมาหั่นเด้
เมื่ออุตส่าห์คุยอย่างนี้รอบบ่ายจะจัดอีก
<laughs>
เปิดอาลาดกูบัดเลย
ผมว่าเอ๊ะนกป่ามันทำไมมากินข้าวใกล้ๆนึ
รู้จักเป็นแรกก็มีบักหลายแล้วดิตอนนั้นน่ะ
อืมอ๋อเดี๋ยวให้เซนเต้ไปใส่ครับกำลังจะกินข้าวกันนะ
สองกุ๊กดอกบักให้ โอ้ย
ตัวเก่งด้วยนะกำลังดาวรุ่งเลยนกเซียนแหละ
ตกปุกเลยล่ะ
ผมกำลังจะเปิดกล่องข้าวเห็นนกมันทำไมมันยืนอยู่กัน
อ่า
อ่ากินข้าวกินข้าว
อ้าว
ไว้พูดไว้
นกป่าก็เงียบ <laughs> เวลาก็จะหมดแล้ว เวลาถอยลงมาเรื่อยเรื่อย <laughs> เหลือ
เงียบทั้งคู่
นกต่อก็ผัดกันขันสองตัวกับของอาจารย์บอย <laughs> เฮ้ยเงียบหมดเลย ตอนมากำลังตีตะไลนะครับพอนกต่อขึ้นเงียบกิ๊บ เป็นตาได้กินแห้วกันมั้ง <laughs> โอ้นกต่อกันเล่นดีนะ นกป่าไม่มีมาร่วมเลยนะครับ ดูครับภูเขาแท้ ไก่ขันนะเมื่อกี้ มีไก่ปลาด้วยมั้งครับ ทีมงานก็
เขาบอกทีมงานมาต่อหลิวอะ
<laughs> โทรบอกอาจารย์ชาติมาต่อหลิวตันนะครับ <laughs> หลิวตันอยู่ตรงนี้
ทีมงานนอนรอแล้วเนี่ยไม่มาสักที
<laughs> นอนรอแล้วครับ โอ้ยไม่ไหว เดินโอ้สู้เสียนเต้ไม่ได้เนาะเล่นยี่สิบกว่าไม้มันปันสายเมือง
นกเอาดีจริงเซนเต้
<laughs> ของเซียนเต้นกเล่นดีนะครับ ไม้ละสิบนาที ไม่มีนกร่วมย้าย <laughs> เขาท่าเขาท่าเจ้าของอย่าเป็นลมเลยนะครับสิบ
มันมันจะขายว่านกตัวนี้
สิบโมงกว่าๆ <laughs> ลองถามดูลองถามดูโอ้มันน่าไม่น่าขายเจนเต้นี่ครับสายภูเขาเพราะแกมีพะเนียดต่อนกพะเนียดตัวเดียวตัวนี้นะครับนอกนั้นแกเป็นนกดินนี่ครับสายภูเขา นอนอยู่ใต้ร่มมะขามร้อนนะครับ อากาศร้อน <laughs> นกต่อก็เพิ่งหยุดมันสลับกันขัน มันไม่มีนกป่ามาลบเลยครับ น่าจะเงียบเหมือนกันหมดนะเนาะถ้าเป็นสไตล์นี้อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นมันจะมีแต้มอีกไหม ของเราก็ทรงๆครับแปดสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เหี้ยว <laughs> ถ้ามีมาร่วมก็พอโอเคพอได้ลุ้นอยู่นะครับเอ้าเดี๋ยว
เฮล อืมคือไม่รับสายแล้วนะ
สงสัยลุ้นนกอยู่ <laughs> ลุ้นนกเจ้าของขันหรือไม่ขันมั้งอ่ะเดี๋ยวรอชมครับ
นั่นบ่เออ
เสียงน้อยนะ
ผมไม่ใช่เสียง
โอ้เสียนเต้เป็นแชมป์จริงๆครับ
เพราะ
โอ้โห
ล่างนะถึงพอเสียงน้อยๆนะ
เออ
แต่พอมันเรียกก็ต้อก็
เสียงน้อยใช่ไหม
อืมเสียงเล็ก
ต้ออยู่นกต่อ
โอ้ยมาแล้ว
ไม่ต้อง
เต้เต้ขอได้ตัวนี้
ไปยามเอาใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่ต้องคูไม่ต้อง
ฮะ
เสียงเล็กเนี่ยขอ
คูกันแล้วที่หนึ่งยืนยืนดัดแล้ว
เอาไปไหม
เอออย่าไปเลี้ยง
ว่าอยู่มันคือไม่ได้เสียงนกต่อเรียกอยู่แต่ว่าได้ยินเสียงมันคู
เอาไปใส่ไว้ตรงไหนเนี่ย
เล็กจี๊ด
เนี่ยข้างถนนไง
โอ้หมาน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 
หมานหมานออกมาหามันจนได้อ่ะ
โอ้ จับคันฟ้าได้เพื่อนเด้โอ้ลายงามถือว่า
เอางามแล้ว
หมานครับหมาน
โอ้นี่เด้อผู้ผู้ได้รางวัลที่หนึ่งอ่ะ
ที่หนึ่งครับ
เออ
เอาหน่อยดูถ้วยหน่อย
ได้แล้วครับ
<laughs> โอ้ยเรายอมแพ้วันนี้อู้หางกี่เส้นมันคือไหล
โอ้ช่วยคอไหม
อืม
แม่งหน้าตาคือตัวเมียทวะ
เอา
นั่นน่ะผู้บ่ได้กับติ
ปิด ปิดจ็อบหมดเวลาพอดี
ติ ปีติกองมาทั่วผู้ประมาณนะ
อืม
สิบสอง
อืม
เออ
ผู้ประมาณกับว่าเขาเป็นตัวเมียนั่นเด้นั่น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 
ดูหัวน้อยเนี่ย
<laughs> นี่นี่ชมหน้าผู้เหี้ยวผม
หัวน้อยตัวน้อยเนี่ย
เต็งหนึ่งวันเนี้ย
เสียนหนุ่ม
เต็งหนึ่งแค่
<laughs> จานบอย
โอ้ลายงามแต่ว่าตัวนี้
นี่นี่นี่ <laughs> คนนี้
ยืดคอยืดคอ
เอานกไปจุ่มกันอยู่สามตัว
นานแล้วจนเลือดหมดแล้ว
โอ้ย
อ๋อไปยามเอาวะเนี่ย
ติดการงานไหนอืม
มัน
ยามเอาขึ้นหนู
โอ้น้ำตาผู้ชนะ
อืม
โอ้โหเส้นน้ำตาเลยผู้
คือลืม
ไม่ใช่หรอกเหงื่อก็ตากูเดิน
ชนะ
โอ้เปียกเขาเปลือกยังค่าอยู่
ใจเย็นใจเย็น ได้ถ้วยไปประดับ
เออ
เอาเสียนเต้มาไกลมาไกลสมกับมาไกลเอา
ค่ายนะ เออ ได้ถ้วยไปประดับ
มันมัน
พอได้แล้วได้จกดากแล้ว
ค่ายแล้ว
แล้วรางวัลนกรุดนี่มีบ่เนี่ย
นี่แล้ว
อืม
มาเซียนเต้ไม่ต้องนั่นแหละครับได้ที่หนึ่งไป
ยอดเลย
ว่าอยู่มันตอนเรียกก็ต้อก็ต้อ
อยู่ไหน นี่ครับ ชนะเลิศ
นกต่อไหม
นะครับ
โอ้ตามบักมอดบักไม้มาไหม
ชมรมนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์นะครับ
มามามา
เดี๋ยวมามันเอาทิ้งลงอีกคนละตัวให้เลย
ครั้งที่หนึ่งนะครับชนะเลิศนะครับ โอ้ได้เฉลยเยอะ
รางวัลสองคนก็ได้ที่หนึ่งที่สองเด้
โอ้โห
ใครได้ก่อนนะ
จัดตั้งแต่เช้าแล้วเช้าตัวบ่ายตัวนะครับเซียนเต้
ใครได้ก่อนก็ได้ที่สองเด้ โอ้ลายงามเถอะวะ
ตั้งแรกก็ตั้งสุดท้าย
เออ พยายามเอาใช่ไหมตัวสุดท้ายเนี่ย
ตัวนี้ไปยาวเอา
ไม่ได้ตั้งใจเอาเนาะ
เออจะไปเก็บ
เข้านานแล้ว
นกเขาบนใหญ่เนี่ย
จะไปเก็บติดพอดี
จะไปเก็บทิป
เอ
เออขอทาขอทาหมานหมานหมาน
เนี่ย
ดูก้อยดูขาเลย
ผู้ชนะอ่ะ
ผู้ชนะของแท้นะครับ
ชนะเนี่ย
เอออ้าวเดี๋ยวไปดูในช่องอ่ะเด้อ <laughs> เอาเดี๋ยวรออีกสองเซียนไปไหนขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวมา
เอาโอเคโอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสรุปคลิป
ของเราแห้วแห้ว
จานชาติลองให้มันอึกอึกสักทีนะ
แห้วสี่
โอ้บ่ได้กับเขายังอยากขึ้น
<laughs>
ฮะ
เซียนแร่โอ้น้องเสียใจกับเซียนแร่นก ออกพะเนียดนะครับ
เอานกมาปล่อยเอานกมาปล่อย
คน หัวกับปู
เอานกมาปล่อยแต่ได้เฉลยนะครับนู่นของเซียนแร่
คนหัวกับปูปู
นกมาปล่อยครับ
พักกินข้าวเอานกกินข้าวประตูมันเปิดลวด ปิดประตูมันขาดเนาะ
เงือดไหล
ออกไปซ้ำ
มันมีแห้งแล้วคุยบ่แข็งแล้ว หน้ากันอยู่อยู่
<laughs>
โอ้ย
เออ
หน้าบากๆ
หน้านกจอ
เอาไง
<laughs> มาไกลมาไกล
โอ้ยฟ้าทลายโจรนะ
เอาโอเคครับผมโอ้หมานหมานหมานวันนี้ห้าแต้ม
โอ้ใส่พันเนียนให้หน่อย
เซียนแร่จะเอาตัวนี้ไปแทนเจ้าบุญหลายนะครับบุญหลายบุญหลายไปแล้ว
ไหลไป
ถ่ายถ่ายถ่ายลง
ตามให้ก็
ให้ให้จันไว้นะ
กลุ่มหน่อยครับ
เออเอาโอเคเอาเอาเอานกเขาเขา
มึงพูดแหม
ชานด้วย <laughs> เอาโอเคครับโอเค
อ่ามายืนร่วมกันร่วม
ถือนกมานี่นี่นี่
อ่าครับเป็นการมอบรางวัลนี่เซียนเต้นะครับเอาใครได้ที่หนึ่งที่สองที่สามเลี้ยงเลย
คลิปกัน อ่า เข้ามาเข้ามาเลย
เดี๋ยวรอบักพร้าวกัน
บอมายืนยืนเรียงกัน
โอ้ยเซียนเล่
เงือดไหล
อ่าเอายืนเลี้ยงกันก่อน
ยืนเรียงกันหน่อยแล้วก็
มันดิ้นด้วยนะ
แล้วก็ มอบรางวัลทีละถ้วย
เอาเอางี้ดีกว่าเปิดทางเอาความนิ่งแข่งกันดีกว่า
เออนี่ครับ เรา ก็ดีใจด้วยเนาะ
เรา เราก็ยินยินดีด้วยกับผู้ชนะนะครับวันนี้
เพราะว่าเราก็ต้องยอมรับความจริงเนาะเพราะว่านกมันไม่เข้าร่วมของเรา
อ่า อ่า
เพราะว่าคนได้รางวัลนะ
เซียนเตหมานนะครับสอง
อ่า
ป้อนบอกคือป้อน
ตัวสายภูเขานะครับนี่
ได้ เขาไม่ได้เนาะเขามายืน
โอ้ยเดินเหนื่อย
เข้ากล้องเฉย
เออนี่มา
อ่า
ขยับมาครับขยับมา
เรามาใกล้ๆครับ
นี่ครับ นี่ครับอ้าวเซียนเต้นะครับ
พร้อมยัง
เออ
ที่หนึ่งชนะเลิศนะครับ
จานบอยมองมอง โอ้ยเอาใกล้ๆกันนะ
ๆยังไง
ไม่ไม่เข้ามาอีก
<laughs> อ้าวให้
โอ้
จานชาติถ่ายรูปนี่ครับที่หนึ่ง
มาใกล้ๆ
ย
<laughs> เซียนเล่
เอา
ใครชนะอย่างเด็ดขาดเลย
เออนี่ครับที่หนึ่ง อ่า
ไป
มาที่สอง
เรียบร้อยครับที่หนึ่ง
แชมป์
มาจันชาติมา
แชมป์สองแต้มครับ
เดี๋ยวถ่ายรวมอีก ที่สองใคร
เออ
เอามอบที่สองพี่มา
เออ เออพี่หนุ่มมามอบ
ที่สองใคร
เออที่สองใครเอ่ย
ที่สองใครเป่าเป่ายิงชุบเป่ายิงชุบ
ไอ้มอสไอ้มอสไอ้มอสมันได้ก่อน
ใครได้ก่อนใครได้ก่อน
ไอ้มอสไอ้มอสได้เอามาใกล้ๆกันหน่อยมาใกล้ๆกันหน่อยแม่โอ้
อ้าวเซียนมอสนะครับ วางนกก่อนก็ได้สองจาน
เออ
<laughs> เอาเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้าวหนึ่งสอง
นี่นะครับที่สอง
แจ๋ว
อ่า ได้ไวนะครับได้ตั้งแต่เช้า
รางวัลอะไรไข่กระเป๋าหรือ
โอเค อาที่สามที่สาม
ที่สามที่สามเซียนอะไรนะ
มาจานชาติมา
ฮะ
ที่สามมา
อ๋อไปอีกแล้ววะ
เซียนไม้เนาะ
อ๋อ
อาจารย์ชาติไปไปมอบ
เอาเข้าไปถ่าย
สลับสลับถ้วยกันหน่อย
ผู้อาวุโสนะครับผู้อาวุโสที่สุดในทีม
อ่า
คุยกันตั้งหลาย
อ่า
นี่นะครับที่สาม
ชั้น
เยี่ยม
<laughs> อ้าวโอเค
เดี๋ยวครับ
อ่าท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับ
อีกรูปครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์ด้วยนะครับนี่สายภูเขา
โอเค
แน่นอนเลยว่ะ
โอเค
เออเสร็จเล่
เรียบร้อยเรียบร้อย
ยกนิ้วหน่อย สุดยอดนี่อ่ะที่หนึ่งที่หนึ่งเจ้าอะไรวันนี้
อันดับเท่าไหร่นะนุ่นที่สามผมที่สอง
เจ้าก้อยขาวครับ
ก้อยขาวนี่นะครับ
ติดตามได้นะครับในเฟซบุ๊กครับเต้เต้ออนทัวร์นะครับ
ติด เอ่อ อ่าในกลุ่มนกเขาใหญ่
เก่งครับเก่ง
อยู่นี่
ยอมรับตัวนี้เก่ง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 
เก่ง กี่ไม้เล่นกี่ไม้วันนี้
ประมาณยี่สิบหกไม้ครับ
ยี่สิบหกไม้
ยอมครับยอม
สายเมืองยัง
ยอมนกนี้ยอม
เราเราเล่นกี่ไม้เซนบอย
ตะคริวกินขาวไปสองรอบแล้วครับ
แล้วสี่ครับสี่
สี่ไม้เออพอแค่นี้พอ
คนคนนี้หน่อยคนนี้หน่อยกี่ไม้ครับ
อย่าเสียงดังนกตอบจะตื่น
คนนี้หน่อยกี่ไม้ครับคนนี้
เส้นแรกกระหมานนะครับ
คนนี้ครับ
เสียใจด้วยครับผม
แต่มัน มันเกิดอุบัติเหตุนะครับ
เสียใจ
นกหลุด
เสียงดังแล้ว
ด้วยครับ
นกหลุดนกหลุด
นกผมจะ
นกหลุดนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาตามกันครับ
นกหลุดนะครับ
ก็ช่วยเต็มที่นะครับ มันยังใหม่อยู่ เนาะมันก็เราตามเต็มที่แล้วมันโยนใส่นกต่อน่ะ
ครับ
อ่าไม่เป็นไร
เสียใจด้วยครับเสียใจด้วย
เสียใจด้วย เดี๋ยวหาใหม่เนาะ
ทำไมทำไมโอ้โห
โอ้มีเป็นตันนก
<laughs> บ้านเซนแรกเยอะนะครับอ่ะโอเคครับ
กดดัง
คลิปนี้ก็จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ นี่ครับทีมงานถ่ายรูปละอ่า
เออเดี๋ยวจะส่งไปให้
อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปรวมอีกทีนึงครับอ่าคลิปนี้ก็ปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ
เราจะได้ไปโซ่เซียนนกนะอืม
สวัสดีครับ
เออ